ก็สวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ บ่ว่า FC ฝั่งไทยกับ FC ฝั่งลาว แล้วก็ FC ต่างประเทศ พบพ้อกันดีแล้วครับกับช่องพี่เสงี่ยม channel คนเก่าคนเดิมนะครับเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็ได้พาเลาะบ้านท่องเที่ยวเบิ่งเลเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ที่แถวบ้านเฮานี่แหละครับ ตามถนนหนทาง ว่าบ้านเฮานี่เป็นจั่งใด ไปชมกันได้เลยครับ นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนา เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนากัน เฮ็ดนา อันนี้ภู ผมสิซูมให้เบิ่งนะครับเด้อ ภู ภูเขียว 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 โอเค นี่นะครับ ภูเขียว ไก่เด้อครับ นี่ไก่ บ่แม่นไก่ไก่ นี่ เรียกว่าภูเขียวนะครับ นี่เนาะครับเนาะ ภูเขียวเนาะ พากันเฮ็ดนา พากันเฮ็ดนาหว่านเนาะครับเนาะ นาปัง นาปังนะครับ หว่านเอา บ่ได้ดำดอก บ่ไหว เมื่อยเพิ่นว่า ดำบ่ไหว แดดยามนี้นะ แดดแฮง ดำบ่ไหว เพิ่นได้เฮ็ดนาปังกันเนาะครับเนาะ เนี่ยเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ นาปัง ที่เชือกชาวบ้านชาวช่องเพิ่นพากันมาเฮ็ดนะครับ ตำบลโนนทอง แต่นาบางคนเขาก็ใส่รถใหญ่ไถพื้นเนี่ยนะครับ ตอนใหญ่ๆ เนาะ เพิ่นสิซูมให้เบิ่งนะครับเนาะ โอ้ย มือสั่นเด้ นี่ครับ รถใหญ่ฮะ ใส่รถใหญ่ไถ ภูเขียวครับ ภูเขียว ภูเขียว นี่ครับ ญาติพี่น้องชาวไร่ชาวนาเพิ่นพากันมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ทำนาปังเนาะครับเนาะ โอเคครับ แยกอันตรายครับ เนาะ ต่อมาก็เป็นส้มโอก็มีนะครับเด้อ ส้มโอ ส้มโอนี่ก็ได้เป็นของแถวบ้าน บ้านบุงหมู่ 14 นี่นะครับ ส้มโอ ข้างทางนี่แหละเนาะครับเนาะ ส้มโอหมู่ 14 บ้านบุงเนาะครับเนาะ ผู้ใหญ่ไปไสล่ะ
กล้องมากล้องมา
ผู้ใหญ่ไปไส
ผู้ใหญ่อยู่ในการกีฬาครับผม
อ๋อ
ผู้ใหญ่ในการกีฬานะ
ครับ
ครับครับ
เอามองให้เพื่อนนะมองให้เพื่อน
อันกล้องมา เดี๋ยวรอ ผู้ชาย
ถ้ากินข้าวกับยังเจ้า
ไอ้ขนมเส้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยเอามาจากในโรงเรียนพุ่นแหละครับผมมา
อ๋อ
จากในโรงเรียน เอามาครับผมมาพี่ก่อนครับขอถ่ายรูปกันด้วย ครับ มอบนะครับ
ไทยยังลงเลี้ยวบ่ครับน่ะเดี๋ยวครับคุณไทยนะ
เอาจับไว้ครับ
เอาจับให้ได้เบิ้ง
ได้เลยได้เลย
ครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะเบิ้งนะครับเด้อเพื่อนนี่เจไก่ทองมันเอาอันเอ็มลอยมาให้
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไว้ประกาศน้ำตาเสียง
พี่เสงี่ยม channel ครับ มาตลาดธรรมดาว่าแม่นมาตลาดนัด ธรรมดาเนาะครับเนาะ ตลาด อำเภอเกษตรสมบูรณ์ งามแต่ว่า เริ่มละลอยแล้ววะเนี่ย งาม
ซื้อไผ
นะ
ซื้อไผ
ซื้อให้เจ้าของได้ใช่
บ่
เราจะหวานแทงบ่
ได้ครับเจอหนาวเด็ก
เออ
200ครับ
อ๋อ
เป็นเสียคุ้มเลยตอนแบบ
เออ
เอาอะไรดีครับ
เนี่ยส้มแบบ มันหวานอยู่บ่
อันนี้สายเป็นตัวเปรี้ยวแน่นอนนะ
อัน
เขียวหวาน3 5 300ครับ
เสร็จน้ำมัน
อยู่40ได้มั้ยนี่มีแต่ถุงเดียว
ส่วนก็เสร็จน้ำมันท่าน อันนี้ โลเท่าไรก่อนนี่
อันนั้น60 บาทครับตัวนี้สายน้ำผึ้ง สายผึ้ง60 บาท
เดี๋ยวค่อยออกมาเอา
ครับ
มาเบิ่งกล้วยเบิ่งหยังกันนะ อันนี้เอากินเที่ยง พากันซื้อของ หัวหม่ำหัวหม่ำ
คือยังลูกชิ้นไง
หืม
ลูกชิ้นไง
ลูกชิ้นหมู
เออ
ว้าว บ่เฮ็ดหยัง บ่เฮ็ดหยังดอก หมูกระทะก็พอแห้งแล้ว ตัวประจำ
เอามี
ตลาดเกษตรสมบูรณ์
ใส่กล้วยคือยัง
ใส่กล้วยดิบเหรอ มันดีกล้วยสุกดิบ
คือบางสองงวดที่แล้วแล้วมาออกหาแกะที่แล้ว
นี่ก็พอแล้ว
เออ
กล้วยนี่ห่อข้าวต้มได้ปะ มันว่ามันมีแบบหนึ่งห่อข้าวต้มแล้วมันสีสมเนาะ
อันนั้นเป็นกล้วยสุก
บ่ อันนี้เป็นกล้วยตีบหรือกล้วยเปียกบาง
กล้วยเปียกบางกล้วยน้ำว้า
อ๋อ
มีเท่าไหร่กะ
ต้องหา
พอ
ให้เพิ่นโลด เอา นี่เอาอีก5 บาทให้เพิ่นนำ แต่ว่าเขาเห็นอยู่ตำมือไปตำมือมาอยู่ ปานงมหาปลาโลด โอ้ย
อันนี้
ให้เพิ่นโลด งมหาปลามันงมหาปลาโลดตำได้ก็บ่เห็น มันมีที่อีกบ่ อ๋อมันอยู่ที่ก็หา มันบ่ถือกปองมัน นี่หันถือกปองมัน โอ้
ไป5 บาทเดี๋ยวทอนให้80
เออเอาให้เพิ่นว่า80
เหรียญบาทก็ได้เหรอเหรียญบาทให้ดีโอ้ยทอนให้เพิ่น
ก็ได้แหละ
4 5
มันยาก ผักว่าเอาบ่ เอาถั่วไปตำกันนะ
หืม
ถั่วนะอันหน่วยขาวๆนะฮะบักถั่วไปตำก็บักเป็นไงเอาเนี่ยบักพริกก็ไปเอาเนี่ย พี่เด้อบักพริกกับบักเขือเทศ
ใส่บักทั่วแบบไหนมันมีบ่
แต่ว่าคันพ่อยังหาก่อนหน่วยขาวๆน่ะ ดีเขาใส่ แบบอัน แบบ
ร้านขายผักอยู่ทางไหนกันมีด้วยล่ะ
ถั่วตำนะ มันบ่อันนั้นพี่ ถึงก็เศร้าคนเป็น นี่แบบพริกนี่ยังแห้งกับถุงก็เศร้าคนเป็น เอาบ่
เพิ่นไปใส่
เพิ่นก็อยู่พุ่นนะนี่แหละ เบิ่ง อัน ถามให้ อันบักพริกเจ้าว่าย่ายนี่ บักพริกบ่ อันจักบาท
10 บาทจ้า
ถุงละ20 บาทครับนี่ครับพริก20 บาท อันนี้ครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่ามีบักหน่วยบักทั่วหน่วยขาวๆเนาะ
อยู่ข้างล่างเลยค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
นี่เนาะ
ขาวมันมี2,000จ้ะมีอะไรอันขาวเหลือ3,000เท่านั้น ประมาณเขาทั้งเบิดจำคนละพันกัน
มัดเท่าไหร่นี่
20 บาท
มัดละยี่ป๊าด
ทำเลยจ้ะหาบ่ได้พร้อม แทบไม่มีเลย
เด้
จ้ะยางเบิ่งรุ่นทั่วตลาดเลย มีก็บ่มีกิน ถ้ามีเงินแล้วไม่มีอันซื้อมันก็ไม่มีประโยชน์
เอาซื้อทั่วให้แน่20 บาท
มัน
มีแล้วล่ะได้แล้วล่ะโอ้แพงอีหลีของนึกว่ากำละ10
แพงค่ะแพงค่ะ วางมันอยู่10 บาทก็บ่รู้จะเสีย
ว้า
มันน้อยอัน มันให้เลย
โอ้บักนาวมีบ่อยู่บ้านน่ะ
มีหน่อยๆอยู่
นาวนี่ก็อยู่ถุงละ20นี่มันค่ะ
เรียกมาจ้าผักหอม
บักนาวเอ้ยถุงเท่าไหร่
นาว50 20จ้า
โอ้แบบได้20แบบนี้นะ
น้ำมีข้ามหัวแป้งค่ะ
อันนี้นะ20 บาทนะ
จ้า รถจ้ามันคือน้ำมาเลี้ยงหรือมันคือยาก หาคนหลาย จ้า
ครับ
เอ้าพริกมันใส่เจ้าล่ะ
วันนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ ฮะ บักฮุงเฮาสิไปเอาไสบัด พุ่นได้ทางออกอีไสเฮาบ่เอาออกเพิ่นเอาบักฮุงน่ะออกไปพุ่นก็ซัดออกพุ่นก็สิกลับเข้ามาหาไอ้นั้นบ่ได้อีกบัดนี้ สั่งอันนั้นน่ะ สั่งหมูกระทะน่ะ เห็นบ่ คนละทีละทาง
ถามเพิ่นเจ้าล่ะมีอยู่บ่บักกอเฮิม ทางไหนพุ่นก็มีอยู่ได้ละล่างขายผัก
นี่เด้
มีบักกอเฮิมๆแน่บ่ โอ้ ครับ บ่อยากไปตลาดนัดดอกคนก็ย่างหลาย ผ่านไป
นี่ยังก็เห็นตลาดสาวบัดแต่บ่พอ
หือ
เพิ่นจัดงาน
ตลาดเช้าวันแต่
อืม
ให้ตลาดเช้าวันแต่ในจังหวัด ตลาดสีเขียว ตลาดนัด ท้องถิ่นสีเขียวเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์เลยครับ ตลาดนัดเช้าบ้านแต่ เป็นสุ่มเลยครับ สาวบ้านแต่ขี่จักรยานนี่ครับ สาวบ้านแต่ขี่จักรยานเลยครับเนี่ย สาวบ้านแต่ครับ สาวบ้านแต่ขี่จักรยาน ตลาดนัดชาวบ้านแต่ ครับเนาะเวที ประกวด ผลหมากมากไม้ ของชุมชน เทศบาลชาวบ้านแต่นะครับเนาะ เป็นเวทีประกวด ครับถึงแล้วครับ เขื่อน นี่นะเขื่อนพรมเนาะครับเขื่อนพรมอันทางนั้น ทางหน้านั่นสิเป็นประตูน้ำ ประตูน้ำเพิ่นเปิดน้ำเปิดในออกไปให้เฮ็ด ทำการเกษตรนี่เนาะครับเนาะ เขื่อนพรม มันแดด บ่แจ่มแสดงอันนี้ก็มันเป็นหม่องไทย เดี๋ยวเขาเรียกดูพรมชมคิ้ง อ่างน้ำพรมนี่นะครับเนาะนี่นะครับอย่างขึ้นมานะครับ เนี่ย เห็นว่า ดูพรม ชมคิง แอน อ่างน้ำพรมนี่นะครับมีแอนพรมนะครับ ไอ้ที่เขาเบิ่งอะ ดูพรมชมคิงแล้วก็แอนนะครับเด้อว่ามีแอนว่าได้นะครับต้องมีแอนนำ ต้องแอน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 อ่างน้ำพรม ครับเนาะ เครื่องสูบน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ น้ำไหลก็ดูดออก มันสิล้นล้นมองนี่ล้นมานี่ครับ นี่
พอมันอยากมานี่เต้นหมอนี่แหละ
ทางนี่น้ำนะ น้ำมัน
เออให้ดู
เขินจากทางนี่ก็อยู่ประมาณ30เซนนี่ครับถ้าเธอเลย30เซนก็ท่วมล้นแล้วล่ะครับ สิล้นไหลออกมาทางนี้แหละ แต่พอนี้
หอนยังบ่หอนตาน้ำอยู่
มันบ่อันนะ ยังบ่ล้นน้ำหลายน้ำอยู่ฝั่งนี้เพิ่นกักขังน้ำไว้หลาย
เปิดน้ำมาเด้เนาะ
น้ำหลายจนสิ
น้ำหลายเด้
จนสิล้น
น้ำหลายเด้
จะ30เซน
เออ
30เซนก็สิล้นแล้ว
น้ำหลายไหม
อันนี้ก็คือประตูน้ำนะครับ ข้างหน้านี่ก็ประตูน้ำ
เขื่อนจุฬาภรณ์ก็เปิดน้ำมา
ภูขาวๆเขียวๆน่ะก็ภูเขียวนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้
น้ำเต็มอยู่ เก็บจูอันนี้เก็บ ฮะ วันที่ 2อ่ะ เออ ที่ 3
ซ้ายเขาบอกสิ นี่นะครับเนาะ หมดแล้วครับ ทางก็ลงไปเป็นอันคือ เขื่อนสิล้นบ่ล้นก็ล้นหมองนี้บ่ล้นเพิ่นก็สิ ซอยมันนี่ครับหมองนี้คือประตูน้ำประตูระบายน้ำ ข้างล่างว่ามีเลยครับเลิกเด้อครับนี่เนี่ย เลิกเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับ เนี่ยเนาะครับเนาะข้างล่างเลยครับเด้อ โอ้ เปิดมาไกลออกไปเห็นแล้วแถวสะดุ้ง สั้นสลากคือเลขอยู่คนละครับสะดุ้ง ครับเนาะ เลิกเด้อครับเดี๋ยวว่ามันตื่นนี่ น้ำ นี่ผมยังอยู่ โหมดซูมซูมเด้อครับนี่เด้อโหมดซูม นี่เนาะครับข้างหลังอันนี้ เอ้ยเบิ่งกะ เสียว นี่นะครับ นี่ครับเนาะ เป็นแนวนี้แหละครับ ข้างล่างเนาะข้างล่าง เลือกประมาณ เกือบ20 เมตรพุ่นนะครับนี่ ความเลือกของข้างล่างอันนี้เพิ่นขึ้นมานี่เนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดประตูน้ำไว้ นี่นะครับประตูน้ำเพิ่นก็จะขึ้นไป ทางขึ้นไปเปิดอยู่นี่ครับนี่ประตูน้ำเนาะครับเนาะนี่ ที่จะระบายน้ำออกไป เพิ่นบ่ระบายตอนนี้เพิ่นกักน้ำไว้มันก็เลยหลาย นะครับเนาะ แล้วเพิ่นสิใส่น้ำ อันนั้นเขาล่องแพกันเลยครับอยู่ไกลๆล่องแพ ล่องแพน้ำพรมนะครับผมซูมให้เบิ่งครับล่องแพครับ เนี่ยนี่แหละครับเพิ่นล่องแพกันเนาะครับเนี่ย เพิ่นกักน้ำไว้ให้มันหลายเพิ่นสิได้พากันล่องแพนี่นะครับนี่ นั่นแหละแพที่เขาล่องกันเซาล่องเซาเที่ยวละเขาได้บุญ ผมก็บ่รู้แล้วก็มองแพเขาจอดก็อยู่คือมองนั่นแหละครับผม หลังคาสีส้มนั่นแหละครับนั่นแหละ แถวนี้นะครับนี่แถวนี้นะคือมองเสาแพนะครับเนาะเสาแพมาล่องล่องกับผ้าล่องตามน้ำนี่นะครับ น้อมน้ำขึ้นไป ล่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะผ้าขึ้นไปขึ้นนะครับนี่แหละครับแพ เด้อครับที่แนมเห็นอยู่ในน้ำเนี่ยแพนี่แหละอ่ะ มาผมกลับมาหมองนี่นะครับมองประตูระบายน้ำ นี่นะครับเนาะประตูระบายน้ำผมก็แนม เห็นว่าอยากเห็นแนมตรงไปแล้ววิ่นหัว เมาสิตกนี่เนาะครับเนาะ ประตูระบายน้ำมันก็จะเป็น1ประตู2ประตู3ประตู4ประตูนะครับเนาะประตูระบายน้ำมีอยู่4ประตูนะครับเนาะ นี่ละ มีอยู่4ประตู ตอนนี้เพิ่นกักน้ำไว้ให้สิได้ เฮ็ดกิจการล่องแพให้มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเที่ยวเที่ยวกะแพนี่นะครับ อันนั้นก็ภูเขาเนาะมองล่องแพก็อยู่ตีนภูเขานี่นะครับนี่ภูเขาเอิ้นว่าเขาเขียวเนาะครับนี่ใหญ่ๆนี่ครับนี่ โอ้ไกลเด้อครับนี่ ภูปล่อยภูแล้วครับภูเขียวเนาะ ภูเขาทั้งนั้นเลยครับอ้อมไว้อยู่นี่ อ้อมไว้นี่ภูเขียวเด้อครับเด้อ ผมก็อยู่ส่วนกลางนี่นะอ่ะนี่แหละครับภูเขียว เห็นว่าภูเขียว นี่มาทางนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละทางล่างแหละนี่น้ำก็สิออกมาทางนี้แหละถ้าเพิ่นระบายน้ำมันไหลออกไปนี่บุญบุญบุญนะครับเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ระบายก็คือว่า ให้ เอาไว้ท่องเที่ยว ล่องแพภูคิงนี่ครับเอิ้นว่าล่องแพภูคิง ภูคิงครับ ล่องแพภูคิงแล้วก็ส้มโอ บา บุง14บ่ครับส้มโอ บุง14บ้านบุงนะครับ ส้มโอ14 14บ้านบุงนะครับเนาะนี่เนาะ ใหญ่ สดสวยเลยครับเด้อ สุดยอดนะครับเด้อ โอ้ เขาปลาหน้าหนามกำลังงาม เขียวขจี สดสวยดีครับ มาลองแพกันเนาะครับเนาะทางนั้นเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศ ภูเขา แล้วนี่แหละครับ น้ำขึ้นมาโอเคครับ เอาไว้สวัสดีครับ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่เด้อครับเพราะว่า FC ฝั่งไทย FC ฝั่งลาวและ FC ต่างประเทศเนาะ ที่เขามาชมพี่เสงี่ยมขอให้ลำๆรวยๆ เฮงๆปังๆในวันปีใหม่เนาะครับเนาะขอให้รวยๆเฮงๆเด้อครับเด้อสาธุ บ๊ายบาย